สวัสดีค่ะพบกับส้มโอเพชรยนต์วันนี้นำเสนอคันนี้เข้ามาใหม่เข้ามาเพิ่มสำหรับรถ Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สิบเก้า คันนี้เป็นสีเขียวมะนาวที่สีสันสดใสมาก แล้วสภาพกริบมากเลยนะ บอกเลยว่าด้านในนะ แล้วก็ด้านนอกคือกริบจริงๆค่ะ ท่านใดสนใจค่ะ รถเล็กประหยัดน้ำมันแล้วราคาดีนะ คันนี้เลยห้ามพลาดค่ะ เป็นปี สิบเก้า ราคาเพชรยนต์ขายเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงต่อเดือน หกพัน กว่าบาทเพียงท่านใดสนใจเงินเดือน หมื่นสามพัน นะ ท่านเดียวก็สามารถกู้ได้ครบจบ ไม่ต้องค้ำค้ำประกันเลยซื้อสดค่ะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเดือนนี้ยังมี สอง บาทกว่าเท่านั้นเองท่านใดสนใจทักหาส้มโอได้เลยนะ ปรึกษาเคสไฟแนนซ์ได้เลย รับรองไม่วุ่นวายแน่นอนค่ะ คันนี้สีเขียวมะนาวซึ่งสีแบบเนี้ยนะหายากมาก แล้วดูสภาพสีก่อนค่ะ คือกริบมากจริงๆสำหรับคันนี้ได้ Yaris หนึ่งจุดสอง อี รถเล็กประหยัดน้ำมันสีสันสดใสขนาดนี้ค่ะ ท่านใดที่ชอบรถสไตล์สีสันสดใสนะหรือรถคันแรกเล็กๆ แล้วก็อยากได้สีสันสะดุดตาคันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ สนใจติดต่อทักหาด่วนๆได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่าด้านในเป็นยังไงกันบ้าง แต่บอกเลยว่าคันนี้นะ ราคาดีสภาพสมบูรณ์เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในค่ะ คันนี้เป็นตัว Yaris หนึ่งจุดสอง อี เป็นแฮชแบ็กห้าประตู ฟังก์ชันการใช้งานตอบโจทย์ค่ะ แล้วก็เดินทางสะดวกสบายแน่นอนสำหรับรถคันนี้เป็นรถเล็กที่ประหยัดน้ำมันคุ้มค่าคุ้มราคาเลย ด้านหน้าของ หนึ่งจุดสอง อี นะ ตรงนี้จะเป็น อารมณ์แบบ feel แบบสัมผัสเหมือนกำมะหยี่อะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนแบบหนังกลับผสมกำมะหยี่อันเนียนๆนุ่มๆค่ะ กระจกไฟฟ้าปรับพับ มีตัวพับไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เป็นกุญแจไขนะ ฟังก์ชันมาครบ คันนี้ได้เซ็นเซอร์แล้วนะ แล้วก็ปรับไฟสูง การลื่นไถลมีมาครบเลยค่ะ และในส่วนของพวงมาลัยสามารถเชื่อมต่อรับสายวางสายได้ อันนี้คือใช้งานออปชันเต็ม เป็นปี สิบเก้า ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ หน้าจอเป็นวิทยุ ส่วนแอร์ได้แอร์ออโต้แล้วนะ เป็นไทเกียร์แบบขั้นบันไดตามสไตล์ของตัว Yaris ห้าประตูเลย แล้วก็เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากทางโรงงานเลยค่ะ แต่ดูสภาพก่อนปี สิบเก้า แต่ได้สภาพนี้คือกริบจริงๆ แล้วสีสันข้างนอกคือใหม่มากค่ะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนสำหรับคันนี้ท่านใดสนใจทักหาด่วนได้เลยค่ะ ด้านหลังฟังก์ชันการใช้งานก็สะดวกสบายนะ เอาจริงๆ เอ่อ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ยังนั่งได้นะ ในส่วนของ ผู้โดยสารตอนหลังกว้างมากกว้างมากจริงๆ แล้วก็ตัวเบาะผ้าค่ะค่อนข้างสะอาดคลีนเลยสำหรับคันนี้เดิมๆแบบทางโรงงานรถคันนี้นะเป็นรถบ้านนะ แต่ว่าได้ดูการดูแลรักษาเป็นอย่างดี เพราะว่าสียังกริบอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังค่ะ รถคันนี้ตามสไตล์ Yaris เครื่องพันสองจะไม่มีตัวล้อยางอะไหล่เนาะ ด้านหลังฟังก์ชันออปชันยังครบนะ อันนี้เดิมๆมาทำให้แดงก็จะได้ตัวแผงปิดอย่างนี้มา ถาดท้ายมีมาครบนะคะ แล้วก็ ขออนุญาตเปิดให้ดูเนาะ มา อ่ะ อุปกรณ์ค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ ยังมีอยู่ครบเลยคันนี้ ตัวนี้จะเป็นพวกแบบอุปกรณ์ฉุกเฉินเนาะ จะไม่มีตัวยางอะไหล่ค่ะสำหรับรถเล็กประหยัดน้ำมัน แล้วก็เซ็นเซอร์มีมารอบคัน คันนี้ได้เซ็นเซอร์ด้วยนะ เซ็นเซอร์กะระยะท้ายเสียงตึ๊ดๆอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ การใช้งานออปชันค่อนข้างครบเลย ใครดูเป็นรถคันแรกหรืออยากซื้อไว้ใช้แบบรถเล็กๆ สบายๆ คันนี้ก็ห้ามพลาดค่ะ สีสันสดใสสภาพกริบขนาดนี้นะ ติดต่อส้มโอด่วนได้เลยค่ะ บอกเลยว่าคันนี้สวยจริง ดูเบาะผ้าซะก่อน คือเดิมๆเลย อันนี้เดิมๆจากทางโรงงานเลย สนใจทักหาปรึกษาได้ค่ะ รับรองว่าไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายรับเทิร์นรถนะ ถ้าในสนใจอยากได้รถคันแรกเล็กๆ ไปใช้นะ เงินเดือน หมื่นสอง หมื่นสามพัน สามารถกู้ทันเดียวได้จบเลยค่ะ ต้องคันนี้เลย รถเล็กที่ประหยัดน้ำมันตามสไตล์ของ Yaris หนึ่งจุดสอง E คันนี้ แล้วสีสันนะบอกเลยว่าคันนี้สีเป็น limited เหมือนกันนะ ใน gen นั้นคือสีนี้ค่อนข้างที่จะสะดุดตาเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักหาได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ สนใจปรึกษาเกี่ยวกับเคฟไฟแนนซ์ปรึกษาได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หรืออยากลองรถเช็คใจรถค่ะ มาหาส้มโอได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด ได้เลยนะคะ ยังไงฝากกดติดตามช่องรถเก๋งมือสองด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ